สวัสดีครับ ช่องทำมาหาแดกวันนี้ก็ออกมา หยุดไปหลายวัน <laughs> เพิ่งได้ออกมาทำมาหากินวันนี้พี่น้องเอ้ยวันนี้ ลมนี่ก็เป็นลมเป็นคลื่นอยู่เนี่ย จะได้อยู่ได้กินหรือเปล่า เป็นลมเป็นคลื่นเป็นคลื่น เวียนหาปลา วางไป ได้มั่งไม่ได้มั่ง ดวงใครดวงมันนะพี่น้องเนาะ ใครดวงดีก็ได้ใครดวงไม่ดีก็อด <laughs> ดวงดีก็ได้ดวงไม่ได้ก็อด แมงกะพรุนหรือแมงกะพรุน แมงกะพรุน ก็วางกันไปมั่งละ เรา ปลาไม่ค่อยเท่าไหร่ละพี่น้อง ช่วงนี้น้ำมัน น้ำมันยังใหญ่อยู่น้ำมัน ยังเชี่ยวอยู่ น้ำยังไหลเชี่ยวน้ำยังนั้นอยู่มันปลาไม่ค่อยมี ปลาไม่ก็นั้นวางไปแล้วก็ไม่ได้ก็มีเก็บวันได้ไม่ได้สักตัวก็มี แมงกะพรุนก็มีมั่ง สวยๆแมงกะพรุนสีชมพู ก็วางไปแล้วไปต้มมั่ง วางกันไปแล้ว เวียนกันอยู่วางกัน เออ เออจะได้ไม่ได้ก็แล้วแต่ดวงพี่น้องเอ้ย ช่องทำมาหาแดกของเรา หากิน ไป ไม่ได้ก็หลบบ้านได้ก็กินไม่ได้ก็อด ธรรมดาในทะเลน้ำมันใหญ่น้ำมันกว้าง แมงกะพรุนลอยวับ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 เลยนั่น แมงกะพรุนลอยวับวับเลย แมงกะพรุนมากเป็นพิเศษนะพี่น้องโอ้ยนู่นอยู่ลึกๆมันถ่ายไม่ถึงแดงหมด
แล้วเรื่องของหัวผิดไว้หรอก
เออ น้ำเสียน้ำเหมือน ว่างก็ไม่ใช่ได้กันมากๆเนี่ย
ไปดำลำเดียว
เออ เอามาก่อนเผื่อนเลยดำมาเฝ้าจะอยู่ตรงนี้ไม่ค่อยไปไหน อันนี้ไปเล่าพวกเขาได้ปลาก็วิ่งเมื่อ หัวก้อนหัวนั่นก็ไปกินหมดแล้ว
อืม
<laughs> ใช่ป่ะ เออเราได้กินเจอ หัวน้ำมันแตกหมดแล้วปลา พอเรามาถึงเพื่อนเอาลบบ้านหมดแล้ว ไปสักวนซุ่มมาเนาะ
แล้ว
ไปสัก วนซุ่มวนซุ่ม เออมีหรือเปล่า วันซุ่มวันซุ่ม ดูบรรยากาศนะพี่น้องกันนะทะเลนี่ เออวันวาเลนไทน์ไม่ไปไหนก็มาได้เลยที่ ทะเลอันดามัน แมงกะพรุนมากเปียกเงียนเลยแมงกะพรุนมาก เป็นประวัติการเลยวันนี้ ขอสวัสดีว่าเพียงเท่านี้ก่อนนะครับช่องทำมาหาแดก เห็นแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์อย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ